สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับกระผมนายคณาธิป อรรถวิลัย วันนี้กระผมจะมาเล่าข้อดีของคนโสด ให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังกัน ในอดีต คนโสดอาจถูกมองว่าไม่มีใครเอา หรือมีชีวิตสุดพังเพราะการหย่าร้าง แต่ปัจจุบันความโสดกลับเป็นสิ่งที่หลายคนหวงแหน เพราะมีข้อดีมากมายในการใช้ชีวิต ยิ่งถ้าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วยแล้ว ความโสดก็จะกลายเป็นความสุขแบบสุดๆ ที่สำคัญเมื่อไม่ต้องเอาใจใส่ หรือดูแลใคร ก็จะมีเวลาดูแลตนเองได้อย่างเต็มที่ และนี่คือ 7 ข้อดีแบบเบาๆ ของการมีชีวิตโสด ข้อดีของคนโสด 1. คนโสดมีอิสระในการใช้ชีวิต เมื่อเราโสด สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือการมีอิสระกับทุกเรื่องในชีวิต อยากทำอะไรอยากไปเที่ยวไหน ก็ไม่ต้องคอยรายงานใคร จะเข้านอนกี่โมง หรือตื่นตอนไหน ก็ไม่มีคนข้างกายมาเกี่ยวข้อง จะเล่นเกมทั้งวัน หรือดูซีรีส์ทั้งคืน ก็ไม่มีใครคอยบ่นคอยว่า แถมยังไม่มีใครมาทำให้วุ่นวายใจ คนโสดส่วนใหญ่จึงหวงแหนชีวิตแบบนี้ เพราะมีอิสระเหลือเกิน 2. คนโสดมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น เพราะตอนที่มีแฟนเราจำเป็นต้องให้เวลากับคนรัก ซึ่งบางครั้งก็มากเกินไปจนลืมให้เวลากับตนเอง บางคนอาจลืมไปเลยว่าเคยชอบทำอะไร หรือสนใจสิ่งไหน กลายเป็นว่าไปเลือกชอบเลือกทำสิ่งเดียวกับแฟน แต่พอมาโสด กลับกลายเป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้มีเวลาทบทวนตนเอง และปรับเปลี่ยนตารางชีวิตให้ไปทำในสิ่งที่ตนเองอยากทำจริงๆได้มากขึ้น หรือหาโอกาสออกลองทำสิ่งใหม่ๆ ชนิดที่ตอนมีแฟนไม่มีเวลาไปทำได้ 3. คนโสดมีโอกาสทำตามความฝัน หลายครั้งเมื่อต้องใช้ชีวิตคู่ ตัวเราเองก็อาจจะต้องละทิ้งความฝันของตนเอง เพราะต้องเดินไปตามเส้นทางที่มีการตกลงร่วมกันกับคนรัก แต่การเป็นโสดจะทำให้เรามีอิสระในการเลือกทำตามความฝัน เมื่อคนโสดไม่ต้องพึ่งพาแฟนอีกต่อไป จึงสามารถบริหารจัดการสิ่งที่ตนเองมี และใช้ศักยภาพของตนเองได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีใครมาฉุดรั้ง สามารถเลือกเรียนต่อในสิ่งที่ชอบ เลือกงานที่อยากทำ เลือกซื้อสิ่งที่ต้องการ และเลือกวางแผนชีวิตได้ตามใจปรารถนา 4. คนโสดมีช่วงเวลาที่ได้สนุกกับเพื่อนฝูง เวลาที่มีแฟน หลายคนมักจะต้องให้เวลากับแฟน จนห่างเหินเพื่อนฝูงไป พอโสดจึงเป็นโอกาสดีที่จะได้กลับมาพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆ หรือชวนกันไปเที่ยว ซึ่งจะได้ความสนุกแบบชิลๆ ที่ไม่เหมือนกับเวลาไปไหนมาไหนกับแฟน ปกติแล้ว เราก็จะเลือกคบเพื่อนที่มีความคิดคล้ายๆกัน มีไลฟ์สไตล์ที่ตรงกัน จึงสามารถแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาได้อย่างเต็มที่ 5. คนโสดหมดปัญหาทะเลาะเรื่องจุกจิก ทุกความสัมพันธ์มักมีปัญหาแฝงอยู่ แต่ส่วนใหญ่แล้ว คู่รักทุกคู่มักมีเรื่องที่ต้องถกเถียง หรือหาทางออกร่วมกัน อาจมีการหึงหวง การคาดหวัง หรือแม้แต่เรื่องการใช้เงิน แต่สำหรับคนโสดจะไม่มีปัญหาเหล่านี้ เพราะทุกอย่างสามารถตัดสินใจเองได้เลย ไม่ต้องมานั่งเครียด ไม่ต้องหาข้อมูลมาโต้แย้ง ไม่ต้องปวดหัวกับปัญหาจุกจิกต่างๆ จึงทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นมาก 6. คนโสดมีเวลาดูแลตนเองมากยิ่งขึ้น หรือดูแลสุขภาพของตนเอง คนโสดส่วนใหญ่มักอยากให้ตนเองดูดีทั้งรูปร่างและหน้าตา เพื่อว่าจะได้มีคนมอง หรือเป็นการบริหารเสน่ห์ เมื่อไม่มีแฟนและไม่ต้องดูแลใคร ก็ทำให้มีเวลาดูแลตนเองมากขึ้น สามารถออกไปกับขออภัยครับ สามารถไปออกกำลังกายตามที่ชอบ นอนหลับพักผ่อนได้เต็มที่ เลิกกินอาหารดีๆ มีเวลาดูแลผิวพรรณ หรือแม้แต่ไปเสริมความงาม หรือทำศัลยกรรมก็ยังได้ 7. คนโสดมีความวิตกกังวลน้อยลง แม้ว่าการมีแฟนจะทำให้มีความสุขในบางขณะ แต่ก็มักจะหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งกันได้ยาก อีกทั้งการมีคู่มักส่งผลให้สมองมีเรื่องต้องคิดอยู่เสมอโดยไม่รู้ตัว เพราะทุกเรื่องจะต้องเกี่ยวข้องไปถึงคู่ของตนเองด้วย คนมีคู่จึงเกิดความเครียดได้ง่ายกว่าคนโสดนั่นเอง ข้อดีของคนโสดมีอยู่มากมาย ดังนั้นเราจึงไม่ควรไปกังวลกับความโสด หรือความเหงามากเกินไป เพราะความเหงาเป็นความรู้สึกของเราเองคนเดียว จึงสามารถแก้ไขได้ง่ายกว่า แต่ถ้าเป็นความเศร้า ความวิตกกังวลในเรื่องแฟน เราจะไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตนเอง เพราะมีเหตุมีปัจจัยภายนอก คือตัวแฟนอยู่ด้วย การเป็นคนโสด นอกจากการรักตนเอง รักครอบครัว รักเพื่อน รักงานแล้ว ในการวางแผนในชีวิตควรรวมเอาการตกสุภาพประจำปีบรรจุไว้ด้วย เพียงแค่นี้ ไม่ว่าใครก็จะอยู่กับความโสดได้อย่างมีความสุขแล้ว ท่านผู้ฟังครับ เวลาของรายการวันนี้หมดลงแล้ว กระผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ